สวัสดีจ้า Hello 大家好 今日啊嚟整呢個鹹蛋炒飯，蝦鹹蛋炒飯。วันนี้จะมาทำข้าวผัด ข้าวผัดกุ้งใส่ไข่เค็ม อันนี้เป็นข้าวข้าวสวยนะคะแล้วก็ปะฝานนะอันนี้เป็นไข่แดงเค็มนะคะ เราเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ ไข่แดงเนี่ยซื้อมามันยังไม่สุกเราเอาไปต้มให้สุกก่อนนะคะ ไข่เค็มเนี่ยเอาไปต้มให้สุกก่อน เราไม่เอาไข่ขาวนะคะอ่าเราเอาเฉพาะไข่แดงบี้บี้ซะก่อนนี่ก็鹹蛋黃要嚟烚熟佢之後咧就整溶佢啊。仲有啲蝦嘅洗乾淨啦。อันนี้เป็นกุ้งสดนะคะ เราเดี๋ยวจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจ้านี่ก็ห้า洗乾淨啦，開咗背脊啦。อันนี้ผ่าหลังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยว切粒佢啊。蒜蓉啦，กระเทียมสับ ส่วนผักของเราก็จะมีแครอทเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นอ่าอ่าต้นบรอกโคลีเราเอาเฉพาะต้นมาได้เดี๋ยวจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะมีหอมใหญ่ แล้วก็มีต้นหอมเหยาชงนะเหยาได้ก่อไส้หลานฟ้าได้ก่อไส้หลานฟ้าก็ที่ฟ้าอยู่เลยเช้าได้ก่อแล้วอยู่อยู่เลย切粒佢，仲有紅蘿蔔切粒，仲有洋蔥ก็切粒โอเค เรามาทำก่อนนะคะ เราจะมาหั่นแครอทหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน紅蘿蔔切粒佢หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะใส่มันจะได้สวยงามนะคะ落咗啲紅蘿蔔咧就會靚啲啊，隻顏色就會靚啲嘅。ก็จะมีผักกินนะ แล้วก็จะมี เราได้ประโยชน์กับผักนะคะ แล้วก็สีสันก็สวยงามนะคะ โอเคเก็บไว้ก่อนจากนั้นเราก็จะมาหั่นบรอกโคลีเอาเฉพาะไอ้ต้นมัน ต้นบรอกโคลีนะคะ ส่วนดอกมันเราเอาไปผัดแล้ว เหลือต้นมันแล้วก็ไม่ทิ้ง สามารถเอามาผัดผักหรือจะไปนึ่งทำอะไรก็ได้นะคะ เราจะมาหั่นก่อน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เราเอาเปลือกมันออกก่อนนะคะ เอาเปลือกออกนะคะ เปลือกมันแข็งนะคะ เราจะเอาเปลือกออกก่อนนะคะ เปลือกเนี่ยตัดออกแล้วนะคะ นี่ก็ใส่ดานฟ้าอยู่ไพ่เพสินะ อยู่สิเจ้าก็ที่เพสิเนี่ยก็หมายจะหงอ่างกัน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ สูตรนี้เป็นข้าวผัดง่ายๆนะคะ นี่ก็เช้าฝานหูกันตานะ เช้าฝานหูกันตานแก เราใส่ไปด้วยกันนะคะ เวลาผัดก็ใส่รวมกันไปเลย แล้วก็ หอมใหญ่ หอมใหญ่ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ฉีดใส่รับเตียแล้วก็หยองชง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ ก็จะได้ผักหลายอย่างเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นกุ้ง กุ้งเนี่ยต้องไม่ไม่ไม่ใส่ทั้งตัวนะคะ ถ้าจำหล่อแสงแจะอะจำแรงอะจะหลานสุกอะฮะ จะวีฉีดรับเคย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กุ้งนะคะ สูตรนี้จะหั่นจะกุ้งนะคะ สูตรนี้นะคะ จะหั่นกุ้งเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะ กุ้งล้างน้ำสะอาดแล้ว ผ่าหลังแล้ว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลย วันนี้เราจะทำข้าวผัดกุ้งกับไข่เค็ม ไข่แดงเค็ม ข้าวผัดกุ้งไข่แดงเค็มจ้า โอเคจ้ะ ใส่เอาไว้นะคะ ขออนุญาตล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะใส่เสาสิ้นตากะ ตั้งแค่จันนะ ขอล้างมือก่อนนะคะ โอเค ทุกอย่างพร้อม ทุกอย่างพร้อม กุ้งพร้อม ข้าวพร้อม ไข่แดงเค็มพร้อม ทุกอย่างพร้อม เรามาผัดกันเลยจ้า มาจ้า เปิดไฟนะคะ เปิดไฟ ผัดง่ายๆนะคะ ง่ายมากเลยจ้า ไข่แดงของเราไม่เค็มมากนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไป ฟองเต้เหยาเหรอเฮ้ย น้ำมันประมาณนี้นะคะ ฟองที่ยาวฟองที่ชินยงเหรอเฮ้ย ใส่กระเทียมสับลงไป ตามด้วยไข่แดงเค็ม ใส่ไข่แดงเค็มเข้าไปก่อนนะคะ ก่อนที่หามตานหวองเลยเฮ้ย หามตานหวองเช้าเช้าเฮิงเคยสินะ ผัดไข่แดงเค็มนะคะ สีสันสวยงามมากเลยจ้า จากนั้นเราก็ใส่กุ้งลงไป ฟองที่ห้าเลย โอเค อืมกลิ่นหอมมากเลยหูเฮืองอะมันโต กุ้งสุกแล้วนะคะ ที่ห้าสุกจ้อเราฟองที่ชอยหรอเฮ้ยซิ ใส่ผักลงไปก่อนนะคะ ส่วนต้นหอมใส่ที่หลัง โอเคใส่ผักลงไปผัด ใส่ข้าวลงไปได้เลยจ้าฟองที่ฝานลงให้นะ ไข่แดงของเราจะไม่เค็มมากเท่าไหร่นะคะ ไม่เค็มมากไม่เค็มโด โอเคเรามาปรุงรสเลยจ้า อ้าวรอพิมพ์เลยเร็ว ใส่พริกไทย พริกไทยนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงฟองที่ซิ้วทองเราเลยใส่น้ำตาลนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนิดเดียวครึ่งช้อนชา ใส่ซีอิ๊วลงไปฟองที่เสียวเหรอเฮ้ย ซีอิ๊วเสียว ตามด้วยน้ำมันงาเล็กน้อย น้ำมันงานิดหน่อย เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนนะคะ ว่ามันเค็มหรือเปล่า ขอชิมดูก่อนนะคะ ถ้าไม่พอเค็มเราก็ใส่ ซอสน้ำมันหอยลงไป ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ ฟองซีอิ๊วโหยาวเลยนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่นิดเดียว ใส่ประมาณนี้ประมาณครึ่งช้อนชา จากนั้นก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้าฟองที่ชงเหรอเฮ้ย ผัดเลยนะคะผัดเลยนะคะ อร่อยมากเลยจ้า สีสวยงามแล้วก็เราไม่ติดกระทะด้วยนะคะ อาผัดให้แห้งนิดนึง ผัดให้มันเข้าเครื่องก่อนนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆนะคะ ข้าวผัดของเราไม่ติดกระทะเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า ตักใส่จานได้เลยนะคะ เสริมทิพย์ ตักใส่จานได้เลย สวยงามมากเลยจ้า วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย 好簡單同埋好食，又簡單又好食。ง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ วันนี้นำเสนอข้าวผัดกุ้งไข่แดงเค็มนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า ต้อแจแต่ก้าเศร้าไทย